สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ หลังจากที่ช่องผมห่างหายไป 3 งานนะครับ 3 งานเองนะฮะ ก็ วันนี้นะฮะ ก็มาอยู่ที่บางปูสมุทรปราการมาหาคนเลี้ยงช้างนะครับ
สวัสดีครับจุงกระแมวบองประโอนกรุ๊ปกรุ๊ปกันเนี่ยว้าว
โอ้โห แล้วคุณยังสวยสดใสเหมือนเดิมนะฮะ
มันเป็นเรื่องปกติครับผมครับเพราะว่าผมเป็นคนที่รักษาตั้งแต่ทาสีมาคือแบบรักษามากเลยอะ
<laughs> นี่วันนี้ได้ข่าวว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วใช่ไหมจะกลับอิสานแล้ว
วันสุดท้ายครับวันสุดท้ายคือวันนี้เราจะแสดงที่บางปู ที่นี่นะครับผมเป็นคืนสุดท้ายแล้วก็เราจะกลับไปที่ สกลนครตากอากาศนะครับร้านตากอากาศสกลนครแล้วก็กาฬสินธุ์นะครับร้านตากอากาศเช่นกันแล้วก็
เออ อ่า เออ เออ
จบจากภาคอิสานแล้วเราก็จะ on tour วนกลับลงมาที่กทมใหม่นะครับผม
อ๋อเดี๋ยวหมดฤดูเดี๋ยวหมด
มินิคอนเสิร์ต
สิ้นเดือนนี้
ครับผม
สิ้นเดือนนี้นะครับแล้ว
ก็จะกลายเป็นเข้าสู่โหมดของการซ้อมวงใหญ่แล้วก็จะเป็นการ
เตรียมความพร้อมสำหรับวงใหญ่
เตรียมความพร้อมสำหรับวงใหญ่
แล้วก็เปิดฤดูกาลวันที่
ใช่
23
23 กันยายนนี้นะครับผม
กันยายนนี้นะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากผลงานป่าช่วยพาม่วนด้วยนะครับทุกคนนะครับแล้วก็
ครับ
เปิดฤดูกาลปีนี้สาวน้อยยิ่งใหญ่
ปีนี้ โอ้โหยิ่งใหญ่มากครับผม
อลังการปังเวอร์
<laughs> ปังปุริเยเลยครับผม
ปังเวอร์ไหม
ปังเวอร์โอ้
ปังเวอร์ป่ะ
ปังเวอร์ครับผม
ปังเวอร์นะฮะดูฮะทุกคน
อันนี้ขนมปัง <laughs> ปังเวอร์
กินเปล่ากินเปล่า
โอ้พี่ตอนนี้ตั้งแต่ผมเดินมานะ
เออ
ผมเห็นแต่ของกินจนแบบผมถ้าเป็นการเลือกคือผมเลือกไม่ถูกมากเลยนะ
เออ เออ
ครับ
ไม่รู้จะกินอะไรใช่ป่ะ
เฮ้ยรถคันนี้คุ้นๆน่ะ
รถใครเหรอ
เฮ้ยรถคุ้นมากเลยอ่ะ
ดูดิดูดิ
รถคุ้นๆเนี่ย
ยืนหน้ายืนหน้าดิ ยืนหน้าดิ
เฮ้ยทะเบียนขอนแก่นด้วยนะครับทะเบียนขอนแก่นกันก็คือเราก็ต้องหลีกนะครับหลีกทางให้เขานะครับผม
ใครวะ ใครวะ รถใครอ่ะ
โอ้หลีกทางให้เขาเอาสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับนั่นเลย รู้ป่ะตรงไป
รู้สึกว่าตอนนี้ตั้งแต่เรามาเดินตรงนี้ตั้งแต่ผมเดินเข้ามาจากปากซอยเลยนะผมไม่ได้เอารถเข้ามาเพราะว่าให้พ่อลีมาส่งแค่ตรงนั้นถ้าเอารถเข้ามาเนี่ยมันจะช้ามากเลย
เออ
ตอนที่ผมเข้ามาเนี่ยคือช้ามากเลยรถหลายคันมากกำลังจะออก
ตอนที่ น้าจราจรนะเขาให้ผมเข้ามาผมก็พอผมขับรถเข้ามาปุ๊บผมคิดในใจว่าไอ้เชี่ยกูจะเข้าถึงหรือเปล่าวะ โอ้โห
มันมีทางเดียวครับที่สัญจรได้
ดูนะฮะดูทางนะฮะ
ทางเดียวด้วย
ดูสภาพตรงนี้นะครับเดี๋ยวคุณอยากกินอะไรเนี่ยวันนี้ผมไม่เจอหน้าคุณนานเนี่ย
โอ้เอาอีกแล้วพี่ออสนะครับเจอกันก็ยัดเยียดแต่เรื่องของกินนะครับผมแต่ว่าพี่ดูแลดีมากตั้งแต่พี่เจอพี่มาครั้งแรกจนถึงวันนี้ก็ยังดูแลดีมาก
ถิ่นใครถิ่นมันครับ
ถิ่นใครถิ่นมัน
ผมไปถึงถิ่นคุณคุณก็อย่าแล้วกันอย่าให้เสียชื่อแล้วกันนะครับ
จัดไปครับผมนะฮะ แล้วก็หลายๆคือหลายๆคนนะครับผมอาจจะยังว่าคือแบบ เฮ้ยทำไมต้องแบบมาอยู่อย่างนี้บรรยากาศแบบนี้เอาจริงๆแล้วคือนะครับบรรยากาศแบบนี้คือมันยากมากนะครับผมที่ใครๆจะได้เห็น จริงนะ
อันนี้รถใครวะเนี่ยอันนี้ไม่ใช่รถเราเนาะ
อันนี้ไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่รถเรา
หลบเขาหลบเขาเพราะว่าเขาใหญ่
รถเรา
หลบเขาหลบเขาเขาใหญ่
ใหญ่มาก เนี่ยมันเข้ามาก็จะประมาณเนี้ย
เข้ามาก็จะประมาณเนี้ย แต่อันนี้คือต้องหลบเขาเพราะเขาใหญ่
อ้าวพี่เก่งสวัสดี
โอ้ เก่งลายพรางนะครับผม
เคยร่วมงานด้วยกันเคยร่วมงานด้วยกัน
ครับผม ผมก็นึกว่าใครอ๋อพี่เก่งลายพรางนะครับผมมาแล้ว แต่นี่คือน่าจะเป็นรถมือ mix ของเรานะครับผมรถมือ mix ของสาวน้อยสาวประจำทีมงานสาวน้อย
อ่า อ่าอ่า
นะครับเฮ้ย
ได้
อะไรกันเนี่ย
มีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ รู้สึกว่าเขาจะหาเรื่องเราตลอดทางเลยนะ
ไม่หยอกน้องก็หยอกปกติมอสนอนนะครับมอสนอนอยู่ แต่คือพี่ตอนนี้ผมร้อนมากเลยอะ
อีกคนนึงชื่อมอสคนนึงไอคนขับรถชื่ออะไรนะผมลืมชื่อน็อต
ชื่อน็อต น็อตกับมอส
น็อตเพิ่งมาใช่ไหม
น็อตเพิ่งมาช่วงงานมินิมาช่วยมอสครับผม
ผมขอถามคุณหน่อยน้องอะไรนะพลอยนะ
น้องอะไร เพชรพลอย
เพชรพลอยเป็นไงบ้างน้องเพชรพลอยได้สัมผัสยัง
เห็นผ่านๆแต่ว่ายังไม่เคยได้คุยยังไม่เคย
อ่ะต่อผมจะไอ้เนี่ยนี่ผมเดินมาเนี่ยผมอยากกินไอ้เนี่ย
ผม
เอาพูดต่อ
อะไรวะ เนี่ยก็เลยจะไปพูดเลยก็เลยแบบยังไม่เคยเฮ้ยมันมีตัวหนอนด้วยเฮ้ย
เดี๋ยวผมถามเรื่องเพชรพลอยก่อนเอาไหนอันนี้
เอาเหรอ เพชรพลอยนี่คือเพิ่งเจอครับผม
เออ
เพิ่งเจอตัวจริงก็วันที่เล่นผับล่าสุดก่อนที่จะมาที่เนี่ยนะครับผม
เออ เออเออ
ก็คือแบบเฮ้ยมากินได้เหรอพี่
กินได้
เฮ้ย
เอาต่อคุยเรื่องของเราก่อนอุ้ยคุณนี่
เดี๋ยวเอาเลย เรียกว่าคือเห็นครั้งแรกแวบแรกก็คือสวย
เออ
เซ็กซี่หุ่นดี
เออ
perfect
เออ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 
นะครับแต่ว่ายังไม่เคยฟังเสียง ยังไม่เคยฟังเสียงแล้วก็ยังไม่เคย
อ๋อ
เข้าไปยืนใกล้ๆหรือว่าเข้าไปได้เจอกันใกล้ๆไม่
ยังไม่ได้พูดคุยยังไม่ได้แนะนำตัว
ยังไม่ได้พูดคุยอะไรเลยแล้วก็ยังไม่ได้แนะนำตัวอะไรเลย
แล้วเขามาจากไหนอะไรยังไง
มาจากไหนยังไงผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันเพราะว่า
ยัง
ผมก็เพิ่งเจอต่างคนต่างทำหน้าที่ต่างคนต่างทำหน้าที่ก็เลยแบบว่า เฮ้ยอะไรวะอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ทำไมแบบ ว้าว
อืม
ถ้าเจอแล้วก็ถือต้องว้าวอ่ะ
คือในรูปเนี่ยมันว้าวอยู่แล้วตัวจริงอ่ะผมยังไม่เคยเห็นอ่ะ
เอาผมเห็นแล้วแต่ยังไม่ได้พูดคุยอะไรประมาณเนี้ย
ตัวจริงเป็นไงตรงปกไหมตรงปกปะ
ก็ว้าวอะครับผม ตรงปกแน่นอนครับผม
เขาเคยมีผลงานที่ไหนมาก่อนปะ
ผมยังไม่ได้ติดตามอะไรเลยครับผมยังไม่รู้เรื่องเลย
เอายังไงก็คือว่ามึงยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยใช่ไหม ปกติช้างไม่ใช่คนแบบนี้นะ
ไม่ปกติผมจะต้องเข้าไปส่องก็ด้วยความที่แบบว่ามันนอนดึกทุกวันนะมันเหนื่อยอะพี่
อันนี้
มันเพลีย
ระหว่างเราคุยกันไปเราก็จะกินเจลลี่กันไปด้วยนะฮะ
โอ้โห
เอาเร็ว
เราเป็นผู้ชายเล็บเจลที่กินเจลนี่
อย่างละนิดอย่างละหน่อยอะนะเอาปลาไหมเอาปลา
เออ
เนี่ยฮะผมก็ไม่อยากจะรู้กินอะไรนะครับทุกคนคือมันเยอะมาก ผมเห็นรีวิวใน TikTok เยอะมากผมก็อยากจะมีโอกาสได้มาซื้อวันนี้แหละขับรถมาผ่านเนี่ยที่ผมชวนคุณมาเนี่ยไอ้เพราะสิ่งนี้แหละเอาอะไรอีกไหมอยากกินอะไรอีกไหม
โอ้โห พอแล้วนี่พี่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
เอา เอาฟันไว้เอาฟัน เอาคุณดูว่าน้องเพช
ดูดิ เหงื่อออกแล้วเนี่ย
รพลอยเนี่ยเป็นยังไงบ้างกับสะเดิดแบนด์คุยดูหมวยเฮงครั้งแรกอ่ะคุณรู้สึกยังไง
ครับผม ผมว่าน่าจะโอเคน่าจะลงตัวเพราะว่า เราก็ยังไม่เห็นผลงานเนาะ
อืม
อันนี้พูดตรงๆคือเรายังไม่เห็นผลงานน้องเขาแต่ถ้าบอสเลือกมาแล้วผมคิดว่าเขาคงจะ
อืม อืม การันตี
การันตีได้
บอสเขา เขามี sixth sense บอสอะนะครับเราก็ต้อง
ครับผม ลักษณะนั้น
เคารพในการตัดสินใจของบอสเพราะว่าบอสเป็นคน
ครับผม คือคนงานเป็นเจ้าของวง
<laughs> ถ้าเราไม่เคารพเราก็ไม่ได้ นะครับ
ครับผม โอ้โหนี่เลือกตั้งแต่หัวนู้นยันมาหัวนี้เลยครับ
ตามจริงอ่ะผมจะทำคอนเทนต์นะว่า
ว่า
ตักกินทุกอันอ่ะ ดูดิว่าจะกี่บาทแต่ว่า
แล้วก็ไม่ซื้อ <laughs> แล้วก็ไม่ซื้ออย่างเงี้ยเหรอ
แล้ว ก็ไม่ซื้อใช่ชิมไงชิมแต่ไม่กล้าไง
โอ้
ก็อย่างละนิดอย่างละหน่อยแล้วกันโอ้ดูอย่างละนิดอย่างละหน่อยของผม จะเต็มว่า
โอ้อะไรมันร้อนมากเลยเนี่ยตอนนี้พี่
ทำไมมันร้อนวะ
นี่เหรอ โอ้นี่
ช้างชอบกินอะไรแต่น้ำตาลน้ำตาลว่ะ
ไม่ใช่สีสัน
สีสันเนี่ยผมเห็นคุณเลือกชี้เนี่ยเอาแต่แบบน้ำตาลน้ำตาลน้ำตาล
อย่างเงี้ยเหรอ
นี่เหรอ
เอาชิ้นสองชิ้นพอแต่ตอนเนี้ยพี่พาผมมาเดินตอนเนี้ยผมเริ่มหิวน้ำแล้วอันดับแรก
เอาพอได้กินนะ น้ำอะไรในหลังรถผมมีโซดาเยอะแยะ
โอ้โซดามันกินกับเหล้า
<laughs> โอเคครับคลิปนี้ก็ไปแค่นี้แล้วกันนะครับไม่มีอะไรนะฮะก็ไม่มีอะไรครับก็อยากจะมาถ่ายเฉยๆครับเพราะว่าไม่ได้ถ่ายนานแสนนานนะครับ
ไม่มีอะไรเลย อะไร มันเป็นแบบว่าพี่เขาชอบแบบว่าพี่น้องทุกคนคืออยากให้ผมเอาเหงื่อออกจากตัวอะไรประมาณเนี้ย
<laughs>
แล้วดูใส่เสื้อมันไม่ถูกต้องลักษณะ โอ้โหแล้วดูพากินอะไรดูดิดูดิดูดิเนี่ยสียังกับสีเล็บเลยดูดิ
<laughs>
อันเดียวกันเลยเนี่ย
นี่ตรงนี้
อะไรกัน
โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจเป็นกำลังใจช่องนี้เลยประสิทธิ์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับฝากช่อง YouTube คนเลี้ยงช้างและเพื่อน Official ด้วยนะครับผม
ครับผมสวัสดีครับ